ปริศนาธรรมและขันน้ำมนต์ครับผม คลิปเดียวจบเลยเนาะครับวันนี้
คลิปเดียวจบ ซ้ายมือนี่เป็นปริศ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ใหม่ก็จะพามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพระโต้งเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยเนาะค่ะ ใหม่ก็จะได้พาเขาไปสอบถามพระอาจารย์เนาะค่ะ ตามใหม่มาเลยจ้า
อืมเท่านั้นละ
แปด
เพื่อที่ได้นำไปลงทุน ในการซื้อ ลอตเตอรี่ครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับทางช่องก็ให้ไว้ ก็เป็นแนวทางเด้อครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดพี่น้องก็เบิ่งให้ดีๆครับก่อนสิลงทุนครับ
ที่ว่ากันมันยังที่หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
ครับแม่นครับหกกับเก้าตัวเดียวกัน
กัน เอาตามนี้เลย
อ่ะบัดนี้ก็สิให้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับขากล้องจักหน่อยกันครับ
อาจารย์สรุปให้ฟังครับผมว่าสิเป็นมาแบบใดเนาะ
โอ้ยพิซซ่าจัง
กินข้าวกับน้ำมนต์นี่ มันน่ะ
มันคือ
เบิ่งมันคือหลายตาเอ่อหลายตัวก็ลูกก็สิเน้นให้อยู่คือจั่งว่านั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกกัน เดี๋ยวเด้อ
อีกนิดนึงจ้ะ
ครับเพราะว่าหาเที่ยเพิ่น
จ้ะ
เบิ่งในคลิปย้านเพิ่นลายตา
เพิ่นสิว่าคือกลับหัวติ
ครับ เดี๋ยวค่อยให้อาจารย์อธิบายให้ว่าเป็นมาแบบใด
ครับ
สำหรับปริศนาธรรมและขันน้ำมนต์ครับผม คลิปเดียวจบเลยเนาะครับวันนี้
แม่น
คลิปเดียวจบ ซ้ายมือนี่เป็นปริศนาธรรมเนาะ
ครับปริศนาธรรม
ซ้ายมือเป็นปริศนาธรรมขวา
หัวตัว
โอ้ขวามือเป็นปริศนาธรรม
โอ้
อืม อือ
ซ้ายมือของพระอาจารย์แต่ขวามือของข้าง
แม่นครับ เว้าจั่งใดก็ถูก เพราะว่าอยู่คนละฝั่งอยู่ครับ <laughs>
ครับมันถือหมด ครับ
นั่นล่ะปริศนาธรรมก็มี อ่าที่ว่านกกับเต่าสามตัวขึ้นบนนั่นน่ะพ่อ
นกกับเต่าสามตัวขึ้นบน
แม่นจะจะจะตีเป็นตัวใดแปลออกมาเป็นตัวใด
นกกับ นกนก นี่แหละผมก็บ่ค่อยนั่นปานใด
นกกับเต่าสามตัวขึ้นบนเนาะ
แม่น
หงส์เจ็ดตัวลงล่าง
ครับ มันติดตัวลงล่าง
อืม
ไอ้ หลวงพี่เลาก็
เอาตาม
แล้วก็ตีกันไว้
อะ
เป็นสองคู่แม่นบ่
ครับ
โอ้เป็นสามคู่บัดนี้ตัวกันคือเก้าเจ็ดเนาะ
ครับ ครับ
แต่ที่แรกเป็นห้าเจ็ดหกเจ็ด
ห้าเจ็ด หกเจ็ด หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
จ้า
ครับ
ได้หันหัวให้
แม่นครับหันขึ้นหันลงให้
ให้หันหัวให้
ที่จริงบ่หลายหางครับ มีห้าเจ็ดกับหกเจ็ดเท่านั้นครับ
ครับ ครับ
ครับ แม่นพ่อ และมักพร้อมเลขตัวนี้ ลูกก็มัก
โอ้เลขตัวมากพอมันบ่อาจารย์ครับ
แม่น
มัก มักตัวใดครับอาจารย์
มักสองตัวสองคู่นี่ล่ะที่ว่ามัก
สองคู่บน
ห้าเจ็ดกับหกเจ็ดครับผม
ห้าเจ็ดกับหกเจ็ด
แม่น
ค่ะ
แล้วเลขนำขันน้ำมนต์ก็มีพร้อมอยู่นี่
โอ้เลขในขันน้ำมนต์ก็มี
ครับมันเป็น
อ๋อมี
พร้อมเนาะ
ตัวเดียวกันพร้อม
มีหกเจ็ด
อืม
ครับ ชนกันกับหกเจ็ด
ชนกันกับหกเจ็ดกับ
ครับ
เก้าเจ็ดเนาะขันสิมาตัดทางนี้เนาะ
ครับ หกเจ็ดกับเจ็ดหกเลยครับผมขันน้ำมนต์ก็กลับให้พร้อม
อืม
ตัวนี้ลูกอยากตีเป็นจั่งซี้ อ๋อ เดี๋ยวเด้อว่า เพราะว่าตัวแรกมันมีแล้ว ตัวนี้ลูกอยากเอาให้มันเป็นจั่งซี้แหม
อ๋อก็ได้ครับแล้วแต่พระอาจารย์เด้อ
อ๋อเป็น
อ๋อเจ็ดเก้าครับผม
แต่เจ็ดเก้าบ่ครับ
แม่น
ครับ
พอหกเจ็ดมันก็อยู่ในหันอยู่แล้วติ
เป็น
แม่นพ่อ
แล้วก็หมุนขึ้นให้พร้อมครับผม ก็
ครับ
อ๋อแม่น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 อยู่
เป็นเจ็ดเก้า เจ็ดและเจ็ดเก้า
ก็ขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อก็มีเงาไฟนะครับเพราะเมื่อนี้มันฝนตกก็เลยต้องเปิดไฟครับ
ฝนตก
บ่เห็น
ก็เลย
แรง
บ่เอ้า
มีเงาบัง
บ่เป็นหยังจ้าเห็นอยู่
แต่ที่จริงปิดหลอดไฟหลอดนั่นสิดีอยู่
โอ้บ่ได้มันสิมืด
มืดมืดเลยครับ
บ่มืดบ่มืดเด้บ่มืดสิพอดีกล้องมันสินั่นพอดีเลย
ปิดลองเบิ่งดูล่ะลูก
ลองปิดลองมึงดูสิ
มืด
โอเคโอ้
นั่นเด้
พอดีพอดี
นั่น
พอดีงามเลยครับ
แจ้งพอดีงามเลยค่ะ
เออมันตัวเลขจะงามบัดนะ
ครับ ชัด
อืม ชัดแล้วบ่
อ่ะสำหรับแนวทาง
ชัดแล้ว
เน้นให้ครับ
หรือพี่น้อง เอฟ ซี ว่าโอ้ควรสิเป็นตัวนี้ก็จับเอาก็บ่เป็นหยัง
แม่นแต่ว่ามักตามนี้ก็
คันบ่มักตาม
อันนั้นก็ได้เนาะ แต่ที่ลูกมัก ลูกมักตัวนี้
ค่ะ
สำหรับแนวทางก็ได้มาฝาก เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็ขอจบอนุญาต จบคลิปลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ